สบายด
สบายีดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Kru orlada สาวบ่อแก้ว แล้วก็ลูกศิษย์ของครูอ้อเนาะ
ชื่อน้องเด้อ
ทุกคนคลิปนี้แม่นเรื่องจริงบ่เนาะเดี๋ยวครูอ้อจะให้ทุกคนเบิ่งนำกันว่าเป็นเรื่องจริงบ่ถ้าเป็นเรื่องจริงครูอ้อก็รู้สึกว่าเสียใจเนาะคือครูอ้อไปเลื่อนเฟซอ่าไปเห็นบ่ว่าจะอยู่แอปใดเนาะครูอ้อเห็นข่าวนี้อะนะทุกคนครูอ้อรู้สึกว่าหดหู่เนาะทุกคน ตอนนี้เราถ่ายคลิปก็อยู่ที่อ่าเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเนาะทุกคน วันที่สิบเก้าเนาะทุกคนวันนี้เห็นข่าวนอกจากบักเสี่ยงตุยแล้วก็มาเห็นข่าวนี้อะทุกคนรู้สึกว่าใจหายคือกันเนาะทุกคน พี่ๆ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ไสจังหวัดใดเนาะอย่าลืมคอมเมนต์บอกครูอ้อเด้เนาะแล้วก็บอกน้องแด่
แม่น
<laughs> คือนั่งหลังก้งแท้ <laughs> เออนั่งบ่ค่อยสบายปานใดเนาะเพราะว่านั่งนั่งพื้นเนาะทุกคนอ่าทุลักทุเลเนาะชีวิตเนาะทุกคนช่วงนี้อากาศเริ่มแบบเริ่มร้อนเนาะตอนตอนกลางเว็นเนาะทุกคนตอนสวยเนาะหรือว่าตอนเที่ยงเนาะเริ่มร้อนเนาะอากาศเริ่มร้อน
แม่น แม่น
อยู่บ้านอยู่ฝั่งไทยเป็นแนวใดทุกคนอากาศร้อนละบ่เนาะคอมเมนต์บอกพวกเราแด่เนาะฝากกดติดตามช่องของ Kru orlada สาวบ่อแก้วให้ได้เด้อเนาะเป็นภาษาไทยนะทุกคนอ่าช่องหลักก็คือ Kru orlada เนาะคือคือช่องนี้เลยเนาะนั่นแหละก็ฝากคอมเมนต์บอกครูอ้อเด้เนาะถ้าว่าคิดเห็นแนวใดเนาะหลังจากที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกครูอ้อเด้เนาะซึ่งครูอ้อรู้สึกว่ารู้สึกเสียใจหน่อยนึงเนาะทุกคนบ่แม่นน้อยนึงหลายแล้วเนาะแบบอ่ะไปฟังนำกันก่อน
หลายประเทศรวมในนั้นก็มีสปปลาวนำเนาะประเทศไทยเพิ่นหั่นจากหกสิบวันที่พำนักอยู่ในประเทศไทยเนาะสำหรับวีซ่าท่องเที่ยว
บ่แจ้งปานใด
ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย ตอนนี้เหลือทุกคนเพิ่นสิให้เหลืออยู่สามสิบวันเพื่อป้องกันบ่ให้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ลักลอบทำงานในประเทศไทยโอ้โหทุกคนถือว่าเป็นข่าวที่
ข่าว อ้าว
แบบบ่ค่อยดีปานใดสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวอยู่ในประเทศไทยเนาะสำหรับประเทศที่ได้รับวีซ่าจากประเทศไทยหกสิบวันตอนนี้เพิ่นสิหั่นลงเหลือสามสิบวันทุกคนเพื่อให้ระยะการพำนักอยู่ในประเทศไทยนั้นน้อยลงเพื่อหลีกเลี่ยงบ่ให้บุคคลกลุ่มนี้ลักลอบทำงานทุกคนโอ้โหเนาะถ้าผู้ใดแบบว่าถือวีซ่าท่องเที่ยวอยู่ทุกคนแต่แต่ทำงานเนาะก็ขอให้ทุกคนแบบว่าอ่าไปทำหมายถึงอนุญาตทำงานให้ถูกต้องเนาะเพราะว่าประเทศไทยเพิ่นตอนนี้เพิ่นเริ่มเข้มงวดเข้าแล้วทุกคนเพิ่นเริ่มเข้มงวดเนาะทุกคนถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับอ่านักท่องเที่ยวหลายๆประเทศที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยสำหรับอ่าประเทศที่ได้รับวีซ่าสองปีทุกคนถือว่าโอ้โหสุดยอดประเทศไทยเพิ่นจัดเต็มแล้วทุกคน
โอ้ คือ เมื่อก่อนเนาะบ่แม่นเมื่อก่อนปีปีแล้วนี่ทุกคนได้รับอ่าสิทธิ์คือครูไปเที่ยวประเทศไทยเนาะทุกคนครูไปอยู่ประเทศไทยช่วงปิดเทอม จะได้อยู่ อ่าสองเดือนแล้วจึงกลับมาแต้มบัตรอีกเทื่อนึงหั้นนะ จาก เมื่อก่อนสามสิบมื้อเนาะสามสิบวัน แล้วเขาจะเอา อ่าเปลี่ยนนโยบายให้เป็น อ่า หกสิบมื้อเนาะหรือว่าหกสิบวันนั่นเองเนาะทุกคนแล้วตอนนี้ ลดเหลืออยู่สามสิบมื้อคือเก่าอะนะ มันแม่นเรื่องจริงบ่ทุกคนเนาะ ก็เห็นอยู่อยู่ข่าวเนาะตามข่าว อ่าส่วนหลายก็จะแม่นข่าวทางฝั่งไทยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือ ข่าวของ อ่าพี่ต้นเนาะ ก็ไปเห็นอยู่คลิปของพี่ต้นเนาะก็ก็เอามาให้ทุกคน ฟังนำกันว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงบ่เนาะถ้าว่าเป็นเรื่องจริงก็น่าเสียดายเนาะทุกคนเพราะว่า เวลาเราไปเที่ยวนะเราแบบอยากอยู่ประเทศไทยโดนๆนั่นน่ะเนาะถึงว่าเราจะบ่ได้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกแต่ว่าเราอยากไปเที่ยวใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยแบบ ประเทศไทยนะรู้สึกว่าอยู่แล้วอบอุ่นอยู่แล้วแบบสบายใจอยู่แล้วแบบรู้สึกปลอดภัยเลยอยู่แบบ อยู่แล้วแบบรู้สึกว่า มีความสุขเนาะติดใจอะนะทุกคนแล้วแบบ บ่มีหยังจะต้องกังวลเนาะถ้า ถ้าเรามีงบพอเนาะมีเงินพออะทุกคน บ่รู้ว่า เวลาเราไปตอนกลางวันกลางคืนอิหยังก็แล้วแต่เนาะรู้สึกว่าอืมมันน่าอยู่อะนะทุกคน แล้วก็เฮ็ดให้แบบรู้สึกว่าไปอยู่ประเทศไทยยามใดก็ รู้สึกว่ามันเป็นคือบ้านเราอะนะเนาะแบบ เว้าแล้วลูกศิษย์ของครูออจะแบบงงๆอยู่บ่เคยไปประเทศไทยจักเทื่อ
แม่น บ่เคยไปจักเทื่อ
แล้วมื้อหนึ่งครูออจะถามเนาะลูกศิษย์ของครูออเนาะเรื่องพาสปอร์ตเนาะทุกคน ว่าลูกศิษย์ของครูอออยากได้พาสปอร์ต ไปเที่ยวประเทศไทยหรือว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยบ่เนาะ แล้วเรามาลมเรื่องนี้ก่อนเนาะทุกคนคิดเห็นแนวใดคอมเมนต์บอกครูออได้เด้อเนาะ โอ้ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ ก็อีต้นเนาะอีต้นคนลาวแล้วก็ เสียดายเนาะเสียดายโอกาสนี้แต่ก็ต้องเคารพได้เนาะต้องเคารพกฎหมายของประเทศไทยเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแท้หั้นนะ เพื่อสกัดกั้น ผู้ที่ว่าไปเที่ยวและลักเฮ็ดเวียกหั้นน่ะเนาะ แล้วมันก็พอเฮ็ดให้อ่าผู้ที่ว่าไปท่องเที่ยวแบบอยากอยู่โดนๆคือครูออหั้นน่ะเนาะ ก็เลยแบบ อ่ เดือดร้อนไปนำว่าซั่นซะเนาะ รู้สึกว่าเดือดร้อนเพราะว่าตัวเองมักแบบไปอยู่ประเทศไทยดนหั้นน่ะเนาะจนอ่าบางเทื่อเนาะอยู่ตมเพิ่นจนถามว่าไปเฮ็ดหยังอยู่ประเทศไทยแต้มเข้าแต้มออกตลอดว่าซั่น Kruอก็บอกความจริงเนาะ Kruอมักประเทศไทยเด้ Kruอมักประเทศไทยชื่นชมประเทศไทยอยากอยู่ประเทศไทยเนาะแบบก็มีโอกาสเนาะก็เข้าออกๆอยู่หั้นแหละเนาะถ้าว่ามีโอกาสได้ไป Kruอก็ไปเนาะแล้วก็บางเทื่ออ่าบ่จำคือเราบ่ได้มีเวียกจำเป็นแต่เราก็อยากไปเที่ยวบางเทื่อเราบ่ได้ไปเที่ยวเราก็ไปเวียกจำเป็นคือเจ็บไข้ได้ป่วยโดยเฉพาะแบบเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนี่แหละเนาะคือ Kruอเนาะอ่าคนเราเนาะดนไปก็สุขภาพเนาะอายุหลายขึ้นสุขภาพก็อ่อนแอเนาะอ่าโรคนี้โรคนั้นก็ถามหาน่ะเนาะคือต้องได้ไปไปรักษาสุขภาพอยู่ประเทศไทยฝั่งไทยเนาะคือทุกคนได้ถ้าผู้ใดติดตาม Kruอจะรู้เลยเนาะ Kruอจะถามลูกศิษย์ของ Kruอว่าอ่าน้องถ้าสมมุติว่าเนาะสมมุติเด้อสมมุติเด้อทุกคนเนาะแต่ถ้าว่าเป็นความจริงมีจริง Kruอจะดีใจเนาะ Kruอก็ดีใจเนาะมีผู้ใหญ่ใจบุญทางฝั่งไทยเพิ่นอยากเฮ็ดพาสปอร์ตให้น้องน้องจะรับบ่อยากเฮ็ดบ่
ຮັບ ຢາກເຮັດ ຢາກໄປ ອັນ ທ່ອງທ່ຽວປະເທດໄທ ຢາກໄປຫຼິ້ນປະເທດໄທ ແບບ
อยากไปลิ้นอยู่ประเทศไทย
ແມ່ນ ຢາກໄປຫຼິ້ນ
อืม
ຢາກໄປເບິ່ງຄົນໄທ ຢາກໄປເບິ່ງຖະໜົນຫົນທາງຂອງຄົນໄທ ແບບເບິ່ງແຕ່ອັນຢູ່ອັນໂທລະສັບຈັ່ງນີ້ ຫຼືວ່າເຂົາສະແດງ ແຕ່ຢາກໄປເຫັນຕົວຈິງເລີຍ ແບບເຫັນແລ້ວກໍຮູ້ສຶກແບບວ່າຢາກໄປຫັ້ນນະ ມັນງາມປະເທດໄທຫັ້ນ ນະ
ว้าวอันนี้เรื่องจริงเรื่องงามนี่งามแท้เนาะอยากไปเห็นแท้ๆบ่
ຢາກ ຢາກໄປເຫັນແທ້ໆເລີຍ ຢາກໄປສຳຜັດ ຢາກໄປຢຽບປະເທດແຜ່ນດິນໄທເລີຍ ເພາະວ່າແຕ່ເກີດມານີ້ມີແຕ່ມາຢູ່ອັນຢູ່ປະເທດເຮົາບ້ານເຮົາບໍ່ເຄີຍໄປໃສເລີຍ
อันคำว่าเหยียบนี่แบบถ้าว่าฟังฟังแล้วแบบมันจะบ่สุภาพเนาะเราต้องเราใช้คำว่าอ่าอยากเข้าอยากไปเที่ยวประเทศไทยอยากไปสัมผัสเนาะแต่ที่จริงก็เกิดมาบ่เคยเราใช้คำภาษาศัพท์ท้องถิ่นเนาะบ่เคยไปเหยียบประเทศไทยจักเทื่อเนาะก็คือคนไทยเนาะสมมุติว่ามีคนไทยบ่เคยเข้ามาประเทศลาวบ่เคยไปบ่เคยมาเหยียบแผ่นดินลาวจักเทื่อนั้นประมาณนั้นเนาะฟีลนั้นเนาะทุกคนบ่บ่ดราม่าเด้อเนาะเพราะว่าอีกอย่างน้องก็เป็นคนชนเผ่าเด้เนาะแล้วแบบการเว้าก็บ่ค่อยอ่าสอดคล้องเนาะปานปานใดแล้วก็
ແມ່ນ
พยายามอ่าฝึกลูกศิษย์ของ Kruอเนาะแต่ละคนแต่ละคนทุกคน <laughs> สุดยอดเลยเดี๋ยวนี้น่ะ Kruอสู้ซนเนาะได้พิมพ์ก็ได้แล้วพาสปอร์ตเจนก็ได้แล้วเนาะ อ่าลิงลิงซึ่งเป็นลูกสาวของครูออเนาะตอนนี้ได้เป็นลูกสาวแล้วทุกคนเนาะลิงลิงน่าจะเป็นลูกของน้องสาวและแต่ครูอออ่าแลนเอกสารให้เป็นลูกสาวของครูออเนาะเดี๋ยวนี้เป็นลูกสาวของครูออเต็มตัวเลยเนาะลิงลิงครูออก็เฮ็ดพาสปอร์ตให้ลิงลิงแล้วก็เฮ็ดให้แม่เพราะว่าอยากไปเที่ยวประเทศไทยอยากไปอาบน้ำทะเลว่าซั่นโอ้อีแม่เอ้ยบ่ยะบ่ฮู้บ่ว่าสิ่งที่ลูกสาวคนนี้ย้านเนาะสิ่งที่ครูออย่านประเทศไทยเนาะย่านอ่าอยู่ประเทศไทยเวลาครูออไปประเทศไทยนี่ครูออย่านที่สุดก็คือย่านย่านเงินหมดแล้วก็ย่านย่านตุ้ยย่านอ้วนเนาะสองอย่างนี่แหละนอกจากสองอย่างครูอบ่ย่านหยังเนาะเวลาครูออไปประเทศไทยนะทุกคนครูออก็ไปประเทศไทยถือว่าแบบไปตลอดแล้วก็พ่อแม่ก็เห็นนะนะเขาเจ้าก็อยากไปอยากไปเห็นและอยากไปสัมผัสและอีกอย่างเขาเจ้าชื่นชมประเทศไทยชื่นชมคนไทยแบบคนไทยมีน้ำใจคือแบบแม่นี่เว้าตลอดเลยแม่พ่อนี่แบบโอ้โหแบบคนไทยน้ำใจดีคนไทยน้ำใจงามคือถ้าเว้าถึงน้ำใจนี่ต้องยกให้คนไทยเลยอันดับหนึ่งเนาะความมีเมตตาความมีน้ำใจต้องแบบคนไทยเลยต้องมาอันดับหนึ่งเลยสำสำหรับครูโอเนาะอ่าตั้งที่ได้พบเห็นถึงว่าครูโอบ่ได้ไปประเทศอื่นแต่ครูโอก็สัมผัสได้เนาะทุกคนเพราะว่าครูโอเคยเมื่อก่อนเนาะตอนบ่เฮ็ด YouTube นะครูโอเคยแบบอ่าลิ้นแอปนะทุกคนเนาะลิ้นแอปแลกเปลี่ยนภาษาครูออจะฮู้เลยเนาะเพราะครูออเคยแชทนำหลายๆคนหลายๆประเทศเนาะมาจากหลายๆประเทศเนาะอันนี้ก็ได้คำตอบจากลูกศิษย์ครูออแล้วว่าอยากไปเห็นเนาะ
แม่น
อ่าถ้าว่าได้พาสปอร์ตแล้วก็ยังงบได้ยังเงินได้เนาะบ่แม่นว่าได้พาสปอร์ตแล้วสิไปประเทศไทยได้เนาะเราก็ต้องได้พาสปอร์ตแล้วต้องได้ต้องมีเงินเนาะนี่ก็ฝากเนาะพี่ๆ เอฟ ซี เนาะเอ็นดูน้องเด้อเนาะลูกศิษย์ของครูออแล้วก็อ่าเป็นกำลังใจให้น้องเนาะถึงว่าจะบ่มีสปอนเซอร์หรือว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญก็อย่าแต่ว่าให้น้องอ่าโฟกัสเนาะแล้วก็มีเป้าหมายว่าเอออยากได้แล้วก็ให้คิดว่าเอออยากได้อยากได้บางเทื่อความฝันอาจจะเป็นจริงเนาะเนาะอันนี้ก็ถ้าว่ามีก็ดีใจเนาะถ้าว่าน้องได้เฮ็ดพาสปอร์ตก็ดีใจเพราะว่าเดี๋ยวปิดโรงเรียนหรือว่าเรียนจบถ้าว่าอยากไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยก็สามารถไปเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยมีพาสปอร์ตยังบ่พอได้ทุกคนต้องเฮ็ดวีซ่าและเฮ็ด เอ็ม โอ ยู พร้อมนะให้มันถูกต้องตามกฎหมายเนาะนี่แหละเนาะทุกคนแต่ก็น่าเสียเสียดายเนาะที่ว่าเขาจะลดจากหกสิบมื้อมาเป็น อ๋อ สามสิบมื้อโอ้ยทุกคนเนาะบ่อยากให้เปลี่ยนเลยเพราะว่าครูออน่ะแบบเป็นคนที่แบบมักไปเที่ยวประเทศไทยนะทุกคนแบบถึงว่าครูออจะบ่ได้กินข้าวเช้าข้าวสวยข้าวแลงข้าวอ่าเที่ยงหั้นนะครูออประหยัดเพื่อที่ได้ได้ไปชมประเทศไทยเนาะแบบได้ไปเรียนรู้ได้ไปเห็นความเจริญเนาะชาติหนึ่งเนาะครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะได้เห็นความเจริญในชาตินี้ครูออก็ดีใจเนาะถึงว่าจะบ่ได้ไปประเทศอื่นแต่ได้ไปประเทศไทยครูออก็ดีใจเนาะนี่แหละทุกคนครูออก็ฝากถามเด้อมันเป็นเรื่องจริงบ่เนาะว่าจากหกสิบวันมาเป็นสามสิบวันเนาะแล้วก็ครูออก็ถามลูกศิษย์เนาะก็ได้คำตอบแล้วก็ยังมีเนาะหลังไว้ว่าเออถ้าอ่าน้องได้เฮ็ดพาสปอร์ตนี้อยากไปประเทศไทยบ่เนาะนี่คำตอบก็โอ้โฮอยากไปสุดๆเลยเนาะทุกคน
สามสิบ แม่น
นี่ก็ฝากเนาะ พี่ๆ เอฟ ซี ฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งลาวเนาะกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อเนาะเดี๋ยวเราจะผลิตผลงานให้ทุกคนได้ชมเนาะทุกคนสามารถตำหนิติชมพวกเราได้เด้อเนาะและอยากให้พวกเราเฮ็ดคลิปแบบเกี่ยวกับหยังก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเด้อเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะน้องอยากมีหยังอยากเว้าบ่
แม่น บ่มี
บ่มีเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องกล่าวคำว่าสบายด
สบายดีสวัสดีค่ะ
ีสวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าเด้อ